สวัสดีครับวันนี้นะครับร้าน maildesign ของเรานะครับก็ได้มาอยู่กันที่คอนโดปาร์คแลนด์เพชรเกษมนะครับก็คือใกล้ซีคอนบางแคนั่นเองนะครับก็คือที่นี่นะครับเราก็ได้มาติดผ้าม่านให้กับลูกค้าหลายห้องแล้วนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาอีกหนึ่งห้องนะครับก็คือที่นี่นั่นเองนะครับแต่ห้องของลูกค้าตรงนี้นะครับก็มีหลายโซนมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนห้องครัวนะครับ โซนห้องรับแขกนะครับ แล้วก็ที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือโซนห้องนอนของลูกค้านั่นเองครับ ก็คือห้องนี้นะครับลูกค้าก็ได้บิวได้ตกแต่งไว้แล้วนะครับก็คือสวยงามมากๆเลยครับงานบิวของลูกค้านะครับก็ประมาณนี้เลยครับก็เป็นลายไม้แล้วก็มีสีขาวตัดผสมผสานนะครับระหว่างสีขาวกับลายไม้ประมาณนี้เลยนะครับก็ไล่ไปหัวนอนตรงนี้ก็จะเป็น สีไม้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ห้องนี้นะครับผ้าม่านด้านหน้าต่างใหญ่นะครับลูกค้าก็ได้เลือกเป็นม่านลอนรางเทปแบบนี้นะครับก็คือขึ้นสุดนะครับเพื่อที่จะได้เก็บแสงให้กับลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับส่วนตรงนู้นนะครับลูกค้าก็ทำบิวแล้วก็มันมีกล่องนะครับเพื่อที่จะเก็บแสงได้ดีขึ้นเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับผมได้มาวัดและออกแบบให้กับลูกค้าเองนะครับผมก็เลยทำให้มัน balance กันนะครับแล้วก็ออกฝั่งนี้นะครับก็คือซ้ายกับขวาก็คือออกให้มันได้มากที่สุดนะครับผมก็ออกให้ลูกค้าประมาณสามสิบเซนเลยนะครับตรงนี้ก็คือเพื่อที่จะแบบลูกค้าเก็บแสงได้ดีมากขึ้นนะครับและอีกจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คือตรงนี้นะครับ กั้นห้องตรงนี้นะครับลูกค้าก็เป็นกระจกนะครับเป็นกระจกแบบนี้นะครับลูกค้าก็ได้เลือกเป็นม่านม้วนแบบนี้เลยครับก็ เป็นม่านม้วนแบบนี้นะครับแล้วอีกอย่างนะครับที่ลูกค้าบอกนะครับก็คือตรงนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นม่านม้วนแบบออกสีขาวๆเพื่อที่จะไปประยุกต์ใช้กับโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับโปรเจคเตอร์ที่เหมือนเราไปเรียนหรือว่าเรา ไปแบบร้านนั่งชิลแล้วมีแบบฉายดูบอลดูหนังได้นะครับก็คือเป็นจอใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยครับก็คือพอฉายมาก็เป็นทีวีจอยักษ์เลยนะครับสำหรับการใช้งานของม่านม้วนนะครับก็คือม่านม้วนทางร้านเราก็คือก็สามารถเป็นเชือกเส้นเดียวเป็นโซ่แบบนี้นะครับเป็นโซ่ไข่ปลาแบบนี้เป็น ระบบโซ่วนแบบนี้นะครับเราสามารถดึงขึ้นลงได้เลยนะครับเวลาดึงขึ้นก็ขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับอ่ะถ้าอยากเอาลงเราก็แค่เปลี่ยนเส้นนะครับก็คือมีอีกเส้นเส้นด้านหลังตรงนี้เราก็ปล่อยลงมานะครับ แล้วก็ทางร้านของเรานะครับม่านม้วนแบบนี้เราก็จะมีกล่องวางรางแบบนี้ให้กับลูกค้าทุกชุดเลยนะครับเวลารูดขึ้นไปก็ผ้าตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในกล่องตรงนี้เลยนะครับก็จะหายไปเลยดูเรียบร้อยดูเก็บงานได้ละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็ดูพรีเมียมขึ้นด้วยนะครับก็จะดูแบบดีขึ้นนะครับสำหรับห้องนี้ก็ประมาณนี้นะครับแต่ข้างนอกนะครับช่างเขากำลังทำงานอยู่เนาะเราก็ไม่อยากไปรบกวนนะครับข้างนอกนะครับก็เป็นตรงห้องรับแขกนะครับก็ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นผ้าม่านแบบลอนรางเทปเหมือนกันนะครับก็ผ้าก็จะสีเดียวกันนะครับก็จะสีเทาประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นผ้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงห้องครัวนะครับก็ต่อกันเลยนะครับก็เป็นห้องครัวก็จะเป็นม่านม้วนเหมือนกันนะครับแต่ตัวนู้นนะครับก็จะใช้แบบโปร่งแสง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือยังรับแสงได้นะครับไม่ทึบจนเกินไป แต่สำหรับห้องนอนลูกค้าก็ต้องการความเป็นส่วนตัวแล้วก็ต้องการความทึบนะครับก็เลยต้องใช้เป็นแบบทึบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็พามาดูเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้เนาะเป็นคอนโดเนาะไม่ได้มีอะไรมากครับก็ ใครที่สนใจที่อยากจะทำไม่ว่าจะเป็นคอนโดเป็นบ้านหรือ อยู่ต่างจังหวัดก็เราก็รับหมดครับพอดีลูกค้าชอบถามมาว่าบ้านพี่เล็กๆรับไหมคือเรารับหมดนะครับไม่ว่าจะชุดหนึ่ง สองชุดสามชุดเรารับหมดเลยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักมาที่เพจ Mali Design หรือว่า ไลน์ แอด Mali Design ของเราได้นะครับก็ส่งขนาดรูปถ่ายมาประเมินราคาก่อนได้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม